ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะ เอาวันนี้มาตามต่อแนวทาง พี่น้องเอ้ย เข้าเต็มๆเลยครับ บ่ได้กลับจักเม็ดครับผม 35 ค่ายร่มไทร สำหรับงวดนี้แอดมินเดินทางมา ปล่อยต่องวดครับผมเนาะ ที่สำคัญเครื่องหมายถูกคือเก่า ไปเบิ่ง ไปชม ไปฟังนำกัน จะพลาดครับผมเนาะ นี่แหละครับผม เพิ่นกำลังสร้างเนอะ เฮ็ดพิพิธภัณฑ์ครับผมเนาะ เอาจังใดกะเดี๋ยวถิ่มอย่าปากันเนาะครับเนาะ ไปรับชมรับฟังปู่เพิ่นสิว่าจังใดสำหรับงวดนี้ครับผม
สร้างไว้ถือเจ้ามือได้ก็ว่าจะบ่ได้บ่ได้ซั่นเนาะ
เออ เต็มเบิดเด้
เต็มเบิด
ไม่
เออ บ่ได้ สู้ขายบ่ได้สามตัวขายว่าซั่น ขายอยู่บ่ทันเต็มได้สามตัวนั่น ซื้อ 953 935 นะว่า แล้วก็ 539 ลบไปลบมาหั่น แล้วก็ยังบ่ได้อยู่เลย ยังไปออก 235 ว่า มันฝันอยู่ไปเยอะ
คักแน่
ปู่ค่ายร่มไทรพี่น้อง
สวัสดีนะคะเนาะ
ปู่ค่ายร่มไทร บ่เคยพลาดจักเทื่อ
ค่ะ
สูตรเลขวิ่ง มาฮอดบนฮอดล่าง
แม่น
วิ่ง 3 วิ่ง 4 วิ่ง 8
เลขติด 8 นะคะ ทีมเป๊ะไปอีกแล้วพี่น้อง FC
เออ 3 4 8 เข้าทั้งบนทั้งล่าง 38 83 เหมือนบ่พี่น้อง เข้า
ว่าขออย่านั้นมานำกันหนุ่มมาอีดีแม่
มาอีเนาะปู่เนาะ
3883 แล้วขอว่าบ่ได้ประกบให้เลย 8338 อย่าจะมานำกันนะ
ติด 8
เอา
ติด 8 ติด 3 ติด 8 ติด 3 มีเบิด เออ คักแน่คักแน่
ครับผมเนาะ 37 35
มาทั้งล่างทั้งบนอีก
โตตรง
ก่อนก็มาทั้งล่างทั้งบนนี่เนาะ
ค่ะ
ก่อนเนาะ
ครับผม
ก่อนมันมาทั้งล่าง
บ่เคยพลาดพี่น้องเอ้ย เลขวิ่งปู่
งวดอัน 58
ครับผม
58 มันก็มา เออ มันมาทั้งล่างทั้งบน
น่ะ
วันนี้ก็เลยได้บอกกัน อันสามมาทั้งล่างทั้งบนนี่
ครับผม
ติด
สำคัญ
วิ่งติด
เครื่องหมายถูกนี่สำคัญเลย
เครื่องหมายถูกสำคัญ
ติ๊กถูกนี่สำคัญ บ่มีกลับพร้อม
ปู่จะพิจารณาต่อแทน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 
พี่น้องเอ้ย บาดเดียว ทัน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 
โอ้ งวด 30 ธันวา เอ้า มาแล้วตัวนี้พ่อปู่
อ้าว
มันสิปีใหม่ ที่โทษ
30 ธันวาพี่น้อง
โอ้ น้อยชุดมากเลย
ติด 4 ติด 5 ติด 9 วิ่ง 4 วิ่ง 9
ค่ะ
พี่น้องเอ้ย พิจารณาเบิ่งเด้อบาดเนี่ย แต่ว่ากะคือ
ยังตัวหาน่ะหาใส่บ่ทันได้
ฮะ
ยังตัวหาน่ะหาใส่บ่ทันได้อยู่
ตัวหาหาใส่ไว้ได้เนาะปู
ตัวที่หาใส่ได้แล้วมีที่ศูนย์ตัวเดียวมา
อืม
ครับมันมาเนาะปูเนาะ
มา ถ้าที่แน่ๆคอยว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า
ฮะเก้า
ล้านเปอร์เซ็นต์เก้า
ล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า ก็มี29 39
อืม
29 39
ตัวละคือหาเก้าอันนี้ไป
พาดงวดที่แล้วปูบอกว่าหาเฮงกระซิบว่า3 ล้านเปอร์เซ็นต์เด้นี่เขียนไว้อยู่
อืม
ปูกระซิบเนี่ยเมื่อนั้น
อืม
สาม
เดี๋ยวปูสี่ปั๊บปั๊บปั๊บสามสามมาล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้แล้วก็ปูเก้า
เก้า
เจ็บ
เก้าเนาะครับเนาะ
ได้มาแล้วนะคะ
โอ้ยพี่น้อง
ถ่ายร่มไส้ค่ะ
ผู้ใดอยากมาก็อย่าหันมาเด้อปูว่าท่านได้มีดอก
ปูให้มียังไม่ได้มา
ปูว่าท่านได้มีให้
บ่มีขายหรอก
เออ
เก็บไปบ่ได้
ว่ามีขายอีกแล้ว
ไม่มีขายอีกแล้วไหม
โอ้ยลอตเตอรี่เขาผลิตมาแต่ปูเอ้ยมันก็บ่มีขายแล้วเนาะ
ไม่ต้องฝ้าว่ามาไหม
บ่ต้องฟ้าวครับ
รับชมทางช่องเอา
รับชมทางช่องเอาเพราะว่าโอ้ยรถฝันเกี่ยวนะ
เนี่ย
เนาะรถปูเนาะออกทั้งสามตัวเลย523
ทะเบียนรถปู่นะคะ
ทะเบียนรถปู
ตรงกับเลขจำสี่นะที่แอดว่า523โอ้สามตัว
อ่อนจ้อนอ่อนจ้อน
ปูค่ายรบ
แต่ว่างวดนี้ได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
มันมีขายหรอก
มันมีขายอีกแล้ว
บ่มีขายอีกแล้ว
บ่แล้วบ่มีขายเลย
โอ้
หมวด
29 39บ่มีขาย
ปาดโทปาดโทเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้
ครับ
สิได้โชคนำปูเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ก่อนหน่อย
ฝากเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับเด้อปูค่ายร่มไทร งวดนี้
โอ้มาโอ้ยอันไหนก็ดอกโยมเอ้ย
เออไม่ต้องมานะปูอ่ะ
อืม
รับชมเอาทางช่อง
เนาะ
FC
คัดตะว่าคัดมีโชคมีลาภก็อย่าลืมปูเด้อครับเด้อ ผู้ใดก็ได้เอาพิจารณาเบิ่งบ่ได้เว้าหลายดอก เนาะ
มีซ้ำนี่มาเอง
แต่ทางช่องยังคิดฮอดปูเนาะอยากมาแต่ตี 3พุ่นนี่เมื่อคืนนี่ก็ได้
มาหยังจะพอดี
เออปูว่าก็จะว่าหนาวมันมาเฮ็ดหยังก็จะว่า
หนาวบ่ได้ก็ได้นั่งเฮ็ดให้เว้ย
<laughs>
ที่แน่ๆ9 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้วันที่แล้วปูกับกระซิบอยู่ดิ33ปูว่า
ครับผม
พอแอดได้ยินอยู่แอดจะจดไว้อยู่งวดนี้นี่9
เน้นเก้า
ล้านเปอร์เซ็นต์
นะครับเนาะ
สิบอก บ่รุ่นสิบอกว่า ความบ่ได้อู้รถใช้วิ่งสามตัวเดียวหรือว่า
อืม
ไม่ได้บอกงวดนี้เนาะ
หืม
ไม่ได้บอกว่าวิ่งงวดนี้เนาะสินะว่า
อืม
บอกอู้รถเองใช้ วิ่งเก้าตัวเดียวเลย
บอกเขาเจ้าแล่นตัวเดียว
ครับผม
บ่แล้วป้อมวิ่งแล่นรถไปยัง
แล่นรถ
บ่ละซ้ำนี่ก็พอแห้งแล้ว
ฟัง
นี่ก็น้อยชุดที่ปู
วิ่งแล่นเนี่ยฟังดีๆนะ
วิ่งแล่น
วิ่งแล่น
วิ่งแล่นเนี่ย
หมายความว่า
ไม่
หมายความว่าอย่างไร มันมาถือกับแล่นตัวบัตร
โอ้
ว้าย
ปัดกดเลยบ่ปู
ก็
อ่า
เสียไปมาให้เสียไปได้
เหรอ
ได้ก็ได้6,000ไว้ ไปบอกว่าให้เจ้าไปเน้นนั้น
เออ
35ก็บัน37
แม่นปูติ๊ก
มีสำนักหนึ่งเนาะ
ปูติ๊กให้สองตัว
คอยว่าขัน37เนี่ยมวยมันก็37มันก็ได้อยู่น้องล้านไปแล้วว่าซั่น
อืม
ถ้าผมมักตัวนั้นแม่ว่าซั่น
โอ้
อันคอยบอกว่า35น่ะมันบ่ต้องกลับสามมันน่ะ
อืม
ได้อยู่เพื่อเพิ่นจม
เออ
บ่ฟังความแม่ปู
วาสนาวาสนาเนาะปูเนาะ
ไปเอาอะไรนี่ล่ะ
โอ้โอ้เราบ่ทันกัน
เราเงินนำ
มันแล้วแต่วาสนา
แม่นค่ะ
เขามานั่นว่าซั่น
ครับผม
มา
คนเห็นได้ยิน
แม่น
ใครว่า
เบิ่งซื่อๆก็มี
เอาว่านั่นมันถือว่าได้หลายอยู่ว่าไหนมาถวาย300โอ้3,000
โอ้
ถือว่าได้หลายทุกคนอยู่
เออร่วมบุญเบิ่มกันล่ะซอยเฮ็ดซอยสร้าง
เล็กน้อยแล้วว่าตรงนี้
ครับผม
สร้างพิพิธภัณฑ์
ครับผม
เราไปแล้วเด้
ฮะ
เอาไปแล้วจะไปว่าไปไปบุญมาว่าอย่างนี้
โอ้
โอ้ค่ะ
มา
เออ
ที่ผู้หน่อยนะว่าให้เน้นว่า ติดเก้าได้
ติดเก้านะคะ
อืม
วัวติดเก้า
โอ้เลย
มาแล้ว งวดที่แล้วปูให้
อันนี้59เนาะ59เนาะปู
59นะ
เก้าแล้วด้วยยานมานำกันเรื่องกัน
โอ้
อ่า
เมื่อกี้นี่
โอ้
3กับ8เด้
459นั่นติ
3กับ8มันกันซ้ำเนาะปูเนาะโอ้3กับ8มันมานำกัน
438แล้วนะ
ครับผม
คือหมดหันนะ
อ่านมานำกัน
ครับผม
มานำกันคือหมดเลยบอกเรารับ
อืมเออแม่นผมว่าอยู่เอาเลขปูทั้งบุญทั้งลางตัวนี่ว่า
เพื่อ3กับ8
เฮามันวิ่งสามนี่แล้วเนาะ
ครับ
บ่ฝันดอกอันฝันนี่ขี้ได้
เออเอ้ย
เดี๋ยวมาคู่ใหม่ก็ฝันเนาะ
เออ
ฝันก็ตีบ่เป็นเดี๋ยวเรื่องฝันนี่เนาะ
เพื่อมันมานำกันปูว่าหากับเก้าที่แน่ๆเก้ามั่นใจคักคักมาหาเฮง
มัน มา มานำกันนี่มันมีสองงวดสามงวดเด้เนาะงวดหนึงก็หก
ครับผม
761เนาะมาถึงสามตัวเนาะ
ครับ
งวดหนึงก็761มาถึงสาม
เอานี่ส่งไทายปีเก่า
อืม
ต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
ปูว่าวิ่งเก่าเลยเหงื่องานเนาะครับเนาะ วิ่งเก้าทั้งวิ่งทั้งแลน
ทั้งวิ่งทั้งเรียน
<laughs> นักกินจังใดพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
นี่แค่นี้มา
มีซ้ำนี่เลขมีสี่คู่
ส่งท้ายปี
เครื่องวิ่งเครื่องแล่นแล้ว
โอ้
คันมันเบิดสิได้ก็แล่นทั่วไป
<laughs> น้ำหนักได้หลายปู2กับ3นี่ลื่นกันแป๊บเดียวดินี่
อืม อืม
2กับ3นี่
พ่อๆไปกันนะ
แม่นบ่
อืม
หาบเกินกันเนาะปูเนาะ
หาเพื่อนกัน
เอาเจอกัน
ว่าจักแล
เดี๋ย้ว
วในลึกๆปูเจ้าของสูตรเด็ดสูตรลับนะบอกลูกบอกหลานตัวเนาะ
สูตรเด็ดสูตรลับ
อืม
ถ้าตัวกินกันหน่อยมีอยู่ดิ
ฮะ
ตัวกินกันหน่อยมีอยู่
ตัวกินไก่หน่อย
เป็นจังไดจังว่าสั่น
มันร้อยกินบ่ปู
มันสิร้อยกิน
อ
<laughs> เป็นจังไดตัวใดล่ะปู
ืม
แต่มันร้อยกินกันหน่อยกันนี่เดียว
โอ้
ตัวเดียวโคโลอยู่เจ้า
มาบ่คือหมู่นี่ติปู
โอ้เรียวมาไม่เหมือนใครเหรอคะ
มันบ่คืองูนี่
โอ้บ่คือหมู่
โอ้
แต่มันสิมาแบบใหม่
ชี้ที่
คันมันสิเปลี่ยน
แบบ
ที่ศูนย์
สูตรเปลี่ยน
อืม
เป็นอันตัวใหม่มาศูนย์มาจังซี่ติ
คือซี่น่ะนะแต่มันมากก็ต้องมาใช้ที่สูง
โอ้คัน4มา
อืม
อืม
แล้วก็หาใช้หาบ่ได้เยอะ
อืมเดี๋ยวห้า
เดี๋ยวหาเนี่ยมาเป็นบนมาวะ กันไปซื้อดอกหาเนี่ยบ่มาก็ได้ดอก
อืม
เพราะว่ามาดูดอกหนึ่ง โอ้หารบ่
ครับ
ก็มาหาเจ็ด มาหาแปด ก็มาหาสามหานี่วันนี้แล้วมัน
อืม
อืม
ได้แล้ว ไล่แล้วมาครบแล้วมา
มา
อืม
ครบแล้วมันสินี้อาจสินี้แต่ว่าอันนั้นเฮาก็ป้องกันไว้
ครบแล้วนะคะ อ่า ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่แน่ๆเขาว่าเก้านี่
นี่แค่นี้หนึ่งนะปู
มาแท้เนาะปู
มาแท้แต่พูดได้ว่าคันมัก
เก้า
สี่เก้าได้บ่ได้ มักหกเก้าได้บ่ได้
อืม
ตัวนึงก็คือยังคันสิมางูไม่เจ็ดอีกคือเจ็ดเก้า
อืม
อืมคันสิเจ็ดมาอีกติ
มันเจ็ดถึงว่ามาดิ
ครับ
ไปเจ็ดเก้าโปะเลยล่ะ
อืม คันเจ็ด
ความฝัน
คันเจ็ดสิมาก็คือ
คือเจ็ดเก้าโปะเลย
เจ็ดเก้าโลดเนาะปู
เจ็ดเก้าโปะเลย มันสิมาเจ็ด
อืมแต่ว่าก็ อย่าไป ถ้าอื่นถอนเนาะปู ตามนี่แหละสูตรคิดมาดีแล้วล่ะ
ก็แล้วแต่ละ
คิดมาดีแล้วคิดมาดีแล้ว
แล้วแต่ผู้
เราจะไม่คิดนอกเหนือจากปูอยู่นี่
เขากันไทยอยู่เสีย
อืม ฮะ
เขากันได้อยู่เสีย
โอ้ยก็ได้น้ำปูนี่ล่ะนี่น้อยๆก็
ยังว่าได้แน่บ่จะเนาะ
สาธุค่ะ
ครับผม
ร่วมบุญกับปู่สร้าง
FC พร้อม
พิพิธภัณฑ์
FC ฝากมาพร้อมคนละนิดคนละหน่อยนะครับ
จ้า
ก็มานี่ล่ะตาก็รอติดตาม งวดนี้แล้วพี่น้องเด้อ
อืม
ผู้ใดที่รอคอยอยู่
เดี๋ยวบางที่ก็ใจจ่อตรงนี้มันอีก
โอ้
จ่อเนาะปู่
จ่อ
ก็จะบ่เดี๋ยวนี้ข่อยว่าเอาข่อยสิเว้าเลย ว่าเลขของเขาสิมากันมาหยังนี่ต่ำของเขาอีก
ตามอีกเนาะปู่
อืม
เป็นเบิ่งเด้อ สิแม่นบ่แม่นของข่อยบ่
อืม ครับผม
อาจมันสิต่ำคันเข้าหันใบลอตเตอรี่มากับพ่อหาใบลอตเตอรี่
อืม
ว่าแต่เขาจะเบิดก่อน
เนี่ย
<laughs> ก็สิเอาหมดก่อน
อืม
ก็ที่สำคัญบ่มีขายแล้วพี่น้อง
เฝ้ากวด
บ่มีขายอยู่นี่
แม่น
บ่มีขายแล้ว
กวาดไปก่อนแล้ว
เออเอาบ่มีขายเลย
เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ให้เฮงๆเด้อเด้อ
เอาตามนั้นนะครับเนาะเอาถวายปูไปต้องกันนะครับเนาะ
ถวายปู่ด้วยกันนะคะสาธุสาธุสาธุ
ค่ายร่มไทรกับทางช่องกับ FC นะครับเนาะ โอ้ คนละนิดคนละหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย
เงิน น้อย
อย่าลืมเนาะครับเนาะ
เอาแห่พ่อนั่นเถอะนะ
เอาครับผม
อิจิตังวจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุนะครับก็เอาสุขๆมันมาลำๆเรื่อยๆไปต้องกันเด้อ
ุ
เป็นเลยต้น